โอเคครับผม ก็สวัสดีท่านผู้ชมที่น่ารักทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับผม YewYN ตอนนี้นะครับก็อยู่กันใน WarZ Server 90C นะครับทุกคน ซึ่งเซิร์ฟนี้นะครับก็เป็นเซิร์ฟที่เพิ่งเปิดใหม่นะครับ และเซิร์ฟนี้นะครับเป็นแนวเกาะเหล็กนะครับทุกคนเดี๋ยวพาไปดูของโปรโมชั่นนะครับ ก็โปรโมชั่นหลักนะครับก็จะมีเป็นเซต50 ปืน 50 นะครับในราคา 50 พร้อมกับกระเป๋าด้วย แล้วก็ราคาถัดมานะครับจะเป็น 150 นะครับได้เป็นตัวละคร และสุดท้ายนะครับจะเป็นราคา 1,000 ก็คือสไนนั่นเองนะครับทุกคนและอย่างหนึ่งคือเห็นไหมครับว่าทุกๆราคาเนี่ยจะมีเป็นกล่องฟาร์มาสพร้อมยิงให้ด้วยนะครับแต่ใครตามผมมาเล่นเซิร์ฟ 90C จากคลิปนี้ก็มีของแจกเหมือนกันนะครับก็คือตามมาเนี่ยรับเป็นตัวละครพิเศษพร้อมกับกล่องฟาร์มาสพร้อมยิงก็คือกล่องเนี้ยนะครับทุกคนคนละ 10 กล่องนะครับอันนี้คือของตามมานะฮะยังไงก็เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์กลุ่มของเซิร์ฟนี้ไว้ให้ใต้คลิปนะครับสำหรับ 90C ใครชอบแนวกอเหล็กของประมาณนี้ก็ลองมาเล่นฟรีๆได้นะครับเพราะว่ามีของแจกนะฮะแล้วก็อย่างหนึ่งคือเผื่อใครเล่นของตามมาแล้วจะแบบไม่พอเล่นไม่พอกินเซตฟาร์มาผมหมดแล้ว สามารถแบบว่าไปแชร์เพิ่มได้นะครับทุกคนนี่ฮะแชร์เพิ่มอีก 5 กลุ่ม รับเป็นตัวละครมาวินเมซีแล้วก็กล่องฟาร์มาสอีกคนละ 10 กล่องนะครับอันนี้คือของแชร์ก็ของแชร์เนี่ยแอดฝากมาบอกว่าหมดภายในวันที่ 15 เดือนนี้นะครับก็รีบไปนั่งชงมานั่งแชร์ให้เรียบร้อยนะครับเห็นไหมครับว่าโพสต์เนี้ยเพิ่งโพสต์ไปประมาณ 20 กว่าชั่วโมงที่แล้วใช่ฮะเซิร์ฟเพิ่งเปิดไม่ถึง 1 วันนะครับทุกคนนะฮะโอเคอย่างหนึ่งคือลืมบอกไปของฟาร์มก็มีนะครับซึ่งสไนเนี่ยนอกจากเราจะแบบว่าเติม 1,000 บาทเพื่อเอาสไนได้นะครับทุกคนยังมีวิธีหาสไนอีกอย่างหนึ่งก็คือในการฟาร์มนะครับทุกคนซึ่งโอกาสเนี่ยผมก็ไม่รู้ว่ามันยากมากถึงเพียงใดนะครับก็นั่นแหละก็ต้องมาลองฟาร์มดูเองแล้วกันนะครับก็ตามนี้แล้วกันถือว่าแจ้งให้ทราบว่าสไนเนี่ยไม่ใช่ว่ามีแค่ขายราคา 1,000 บาทอย่างเดียวนะครับก็สามารถไปฟาร์มหาได้ทุกคนโอเคเดี๋ยวผมไปหาบวกเลยแล้วกันนะครับก็ตอนนี้คือผมไม่รู้ว่ามีคนหรือเปล่าแต่ผมเห็นมีสตรีมเมอร์คนหนึ่งซึ่งสตรีมเมอร์คนนี้นะครับชื่อช่องว่า Zigzag นะใครชอบก็ลองไปกดติดตามกดติดเป้งกดถูกใจเขาได้นะครับทุกคนซึ่งผมเห็นอยู่ว่าเฮ้ยน้องมาเล่นเมื่อกี้มันฟาร์มใช่ไหมโอ้โหของเต็มตัวเนี่ยสไน drop แล้วนะครับแต่ SVD แสดงว่า SVD เนี่ยน่าจะ drop ง่ายนะครับทุกคนแต่อย่างอื่นน่าจะ drop ยากทุกคนอุ้ยไหนๆน้องมันก็มาละขอไปบวกกับน้องมาสักหน่อยละกันนะครับแนวกอเหล็กไม่ค่อยได้เจอหลังๆเลยนะครับถ้าไม่ดับลาซีนะ <laughs> มาแบบว่ามันเป็นแบบว่าเกาะเหล็กคนจนอะเอางี้ดีกว่าแบบว่าแบบ ไม่ต้องฟาร์มอะเล่นแบบ ชิวๆลงบวกลงบวกนะครับแล้วก็ยิง50ขายอะไรเงี้ยทุกคนนะครับแล้วผมมีเดฟล่องหนด้วยนะครับโอ้โห นี่กูแกล้งน้องมาได้ทุกคน
SVD ก็เลย
ผมลองไปแกล้งเอ้ยผมลองไปแกล้งน้องมาดีกว่าทุกคนผมไปลงเซิร์ฟฟาร์มดีกว่านะครับทุกคน โอเคป่ะ
ดูไปดูนะครับ
เอาไปยังอ่ะ น้องยังไม่ไปใช่ไหมน้องซิกแซกน้องแซกผมไม่รู้ผมมีเดฟทุกคนพอเลยผมปล่อยน้องไปนั่งฟาร์มต่อแล้วผมไปเกรียนน้องมาดีกว่าทุกคน <laughs> และกูมีเดฟกะขออนุญาตไปเซิร์ฟฟาร์มก็จะมีเซิร์ฟฟาร์มตอนนี้มีแค่นี้ปะอ๋อเซิร์ฟฟาร์มมีแค่นี้นะครับยังไม่มีพรีเมียมเด้อก็มีแค่ฟาร์ม official ธรรมดานะฮะแล้วก็มีเป็น นี่ครับเซิร์ฟ11ก็ยังไม่มีนะครับก็เซิร์ฟเปิดใหม่นี่แหละโล้นๆเลยนะครับก็เดี๋ยวผมไป official 1นะครับทุกคนมาดูสิว่าน้องมันจะตามมาหรือเปล่าเว้ยอันนี้น้องมารอผมปะเนี่ยไม่เห็นผมอยู่ในเซิร์ฟเมื่อกี้ผมออกแล้ว โอ้โหเพลงลิขสิทธิ์กูปะเนี่ย ออกแล้วกูออกแล้วน้องพี่ออกแล้วน้อง เอ้ยโอ้โห น้องไปเซิร์ฟฟาร์มต่อ อยากจะพิมพ์แต่เดี๋ยวมันรู้เป็นผมไงทุกคนผมอยากจะแกล้งน้องมาเลยทุกคนเอาแบบว่าให้มันไปนั่งฟาร์มต่อจริงๆคือผมก็ว่าจะแบบลงไปเซิร์ฟฟาร์มแล้วก็ไปฟาร์มแล้วก็อาจจะแบบว่าหารถไปหาน้องมาที่เมืองนะแต่คือบังเอิญน้องมันออกมาพอดีไง โหนี่ครับอุ้ยโอ้แล้ว map แคบอีกด้วยต่อให้ผมไม่มีเดฟเนี่ยผมว่าผมก็วิ่งหาน้องมันง่ายทุกคน น้องพี่ออกมาแล้วน้อง stim ลิ้นพันแสดงว่า stream น้องมานี่คือ delay มากๆเลยนะมากมายทุกคนขอซื้อยากับแม็กก่อนทุกคน ไอ้น้องที่มารอยิงผมอยู่ เผื่อๆมารู้เป็นผมนะเพราะว่าแอดบอกอยู่ว่าผมจะมาทำคลิปวันนี้นะครับจริงๆคือจะมีสตรีมเมอร์มาหลายคนมากนะแต่จริงๆคือมันมีคนที่ผมอยากจะแกล้งอยู่แต่ไม่ว่างนะไอ้จุ้ยนะทุกคน แม่เจอเลยครับถือว่ายังมีไอ้แซคให้ผมแกล้งอยู่บักซิกบักแซกนะครับซิกแซกนะครับมาไอ้น้องมาเซิร์ฟฟาร์มน้องพี่ไม่ได้อยู่สำนักแล้วน้อง <laughs> มารอผมอยู่อะแต่คือแบบน้องแม่งเฮ้ยกูไม่ได้เข้าไปเซิร์ฟเมื่อกี้เลยถ้าผมรู้ผมไม่เข้าเว้ยผมไม่รู้ผมมีเดฟนะครับตอนแรกผมคิดว่าแอดจะให้เดฟเฉพาะตอนไอ้จุ้ยมาไงก็ผมบอกว่าถ้าไอ้จุ้ยมาผมก็เดี๋ยวผมรีวิวแบบว่าละเอียดละเอียดแล้วก็เล่นปกติให้ก็ได้อะไรอย่างงี้ นะครับแล้วผมรอแกล้งแล้วไงแล้วกูรอใส่สุดไม่สนว่าเป็นลูกใครอะนะครับ บอสนี่คือผมไม่มั่นใจว่ามีทุก map หรือเปล่านะครับ เพราะว่าเป็นแบบ map เล็กไง ลองยิงนี่ทุกคน ผมคิดว่าบอสไม่น่าจะมีนะครับก็ไม่เป็นไรวันนี้ผมไม่อยากยิงปกติอะดูทรงแล้วไอ้ทรงไอ้แซกนี่แบบว่าน่าจะเป็นเล่นบงเล่นบ่อยอะไรเงี้ยนะครับจริงๆผมถามว่าบวกไปก็บวก เอาแต่ชื่อผมมันค้างอยู่ทุกคน 94 สปอร์ตโอ้โห ไอ้เฮียกูก็ว่าน้องมันก็รอไปเถอะ ชื่อมันค้างอยู่นะครับทุกคนนะเดี๋ยวดูก่อนถ้าน้องไม่ออกมาเนี่ยผมก็จะไปยิงบอสโชว์นะครับแล้วก็ค่อยตามไปหามันแต่คือชื่อผมมันค้างไอ้เฮียกูไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟเด้อโอ้โหเฮียจัดเลย timing นะครับ ซึ่งถ้าจากทรงเนี้ย map มันมีแค่เนี้ย ถ้ามันก็มีบอสแค่2เมืองดิคือเมืองเนี่ยอุโมงค์กับเมืองแคมโพใช่ไหมล่ะ ใช่ไหมเพราะผมปกติถ้าแบบว่าเป็น map เล็กเซิร์ฟเถื่อนเนี่ยมันต้องมีบอสกับทุกเมืองเลยครับแต่คือ อันนี้มีเป็นแบบเฉพาะเจาะจงเลยครับก็คือเหมือนจะแบบว่ามีบอสตามเซิร์ฟแท้นะซึ่งรู้สึกว่าโหตกมาเจ็บมากเหมือนจะไม่มีรถด้วยซ้ำนะครับไอ้น้องมันก็รอยิงผมใหญ่เลยไอ้น้อง <laughs> ออกมาได้แล้วน้อง อันนี้คือบอสนะครับมีอยู่ประมาณ2โตนะครับถ้าผมปลดล็อกคนมันจะไล่ไหม เป็นนะครับบอสผมขอดูก่อนว่ามันมีแค่2ใช่ไหม อันนี้คือกล่องที่น้องแซกมันได้ฟาร์มไว้นะครับพวกของเนี่ยนะครับ มา ขอปลดล็อกคนหน่อยนะครับปลดล็อกคนโอ้โหปลดล็อกคนละไล่เลยนะครับ โอ้อยากแก้ไอ้แซกว่าแซกมัน stream มาชั่วโมงกว่านะผมไม่รู้ว่า stream ชั่วโมงหรือ2 ชั่วโมงนะครับแต่ก็ น้องรีบออกมา อุ้ยอุ้ยอุ้ย ผมลองดูบอสตีเข้าไหมครับ บอสตีเข้าเบานะครับจริงๆคือ ถือว่าไม่ค่อยน่ากลัวมากนะครับบอส ตีเบานะครับแต่ติดพิษ แป๊บเดียวนี่ฮะผู้หญิงบอสตายง่ายมากทุกคนไม่ถึง1 แม็กนะครับถ้าใช้50วงเล็บถ้าใช้50นะครับโอเคเดี๋ยวลองดูดีอ๋อได้กล่องพร้อมเล่นเหรอ แล้วก็ snipe ผมคิดว่า snipe drop มาเนี่ยมันจะเป็น snipe เป็นกระบอกเลยใช่ไหมเพราะเมื่อกี้เห็นน้องมาได้ SVD อ่ะหรือว่าจะเป็นกล่องมาให้วะ แต่ SVD นี่คือของเกลือเอาพูดตรงๆเป็น snipe กากอะนะเอาตรงๆก็ได้ก็คือเหมือนไม่ได้แหละ อ๋อมันเป็นกล่องมาให้ก็จริงแต่ถือเวลาเราเก็บปุ๊บเนี่ยมันก็จะเป็นชิ้นเป็นอันมาให้เราเลยนะครับ โอเค ไปต่อนะฮะ เก็บอุ้ยไอสี ของสีสีนี้ของดีดีทั้งนั้นอะใช่ไหมแต่อันนี้เฮียมึง drop อะไรให้กูเนี่ยโอ้โหเกินไอ้ใบนี้ผมว่าน่าจะดีนะครับอันนี้28ใช่ไหมมาดูนี้ที่เท่าไหร่อันนี้27โอ้โหต่างกัน damage เดียว แล้วเนี่ย เอาไปกล่องพร้อมลุยอีกทีนึงโอ้โหชิบหายใบป่วงกูทีนี้ อันนี้25โอ้โหบอกเลยว่าของฟาร์มดีเกือบเท่าของเติมอ่ะอ่ะครับพูดตรงๆเลยอ่ะทุกคนอยากว่าองค์ว่าอวยเลยอ่ะเราดูนี่ดิอันนี้โอ้โหถ้าใช้ไปเซตนี่คือต้องไปเซตสีอ่ะผมว่านะเพราะว่าเซตอันนี้คือแทบไม่ต่างเลยนะครับ น้องมันออกมาอย่างวะ แต่คือสรุปคือปืนสีดีนะครับทุกคนดีเลยแหละคือไม่ใช่ว่าดีธรรมดาดีเลยนะครับ เลยอ่ะ โอ้ แม่งของจริงของจริงนะครับ มาลองเอาปืนนี้ฟาร์มบ้างนะครับปืนนี้ บอสเกิดอีกแล้วนะครับทุกคนเร็วมากนะจริงๆคือไม่ต้องย้ายเมืองก็ได้นะครับแต่คือเดี๋ยวผมจะลองแบบว่า เพื่อแบบว่า ผมจะลองแบบว่าให้ท่านผู้ชมดูนะครับว่าถ้าไปเมืองอื่นเนี่ยบอสจะมี2ตัวเท่ากันหรือเปล่าหรือเยอะกว่าเพราะว่ามันมีเมืองที่ใหญ่กว่านี้ไงทุกคน มันเป็นกล่องพร้อมลุยนะสรุป ความแรงต่างแค่ damage เดียวนะครับ แต่เหมือนรู้สึกว่า ความรัวและกระสุนที่เป็นเส้นต่างกันเยอะนะผมว่าอุ้ยอุ้ย ARK drop หูนึกว่า snipe drop เฮีย ถ้า snipe drop นี่ผมเป็นคนแรกที่แบบว่าได้ snipe ดีๆเลยปะ อันนี้24โอ้โหเบาเลยทุกคนแต่ ARK มันความเป็น ARK เนาะมัน อันนี้มันจะลั่นเร็วกว่ามันจะยิงเร็วกว่านะทุกคนอันนี้ผมคิดว่านะมันยิงเร็วกว่านะครับมันเลยแบบว่าจบเร็วกว่า ทั้งที่ความแรงต่างแค่ damage เดียวแต่ก็นั่นแหละถ้ายิงคนยิงหัวมันไม่ต้องแบบใช้ความเร็วมากหรอกมันก็ใช้อยู่แหละแต่ก็ มันแบบว่าคนไม่ได้ถึกเท่าบอสไงนะครับ มาผมขอลองไปแบบว่าอนุญาตลองไปอีกแบบหนึ่งนะครับก็คืออีกเมืองหนึ่งแคมโพสโอเคไม่กดข้าม map ไปได้ทุกคนขอดู stream น้องน้องก็จะคงยืนรอโอ้โห SVD รอกูด้วยนะครับไอ้น้อง เอ็งจะรอพี่กันจริงเหรอวะ
เพลงนี้ก็ชอบ
นี่คุยใครเนี่ยน้อง ผมดูนะทุกคนอะในเมื่อเองอยากได้พี่ก็จัดให้นะครับโอ้โหมันไม่ยอมออกจริงอะแต่ผมว่าอย่างที่บอกไปแหละครับแอดมินน่าจะบอกอยู่แหละเพราะแอดมินโทรในกลุ่มว่าผมมาทำคลิปมั้งนะน้องมันเลยรู้น้องก็แบบว่าคนนี้แหละผมไม่มีใครอีกแล้วเพราะเซิร์ฟเปิดใหม่เดี๋ยวกูรูดสไนมึงให้มาผมจะแกล้งน้องมันก่อนนะครับแหมเอาสไนมาขิงกูเห็นกูไม่มีสไนผมไม่มีสไนทุกคนแอดไม่ได้สไนพันมานะเพราะว่าไม่ได้เกลียนใครก็เลยไม่ได้แบบเล่นปกติเอามาไอ้แล้วคือเป็นเฮียอะไรกูออกเซิร์ฟไปแล้วนะแม่งยังบักให้กูอีกนะครับมาแล้วเจอกูบอกเลยเจอกูเอาอะไรมารอดอ่ะนะครับ แล้วผมดึงมาเตะมาตบให้ดีมาแล้วไง ฮาวจัดเลยน้องมันไม่รู้ว่าผมไม่ได้อยู่ในเซิร์ฟนะแต่ไม่ได้ถือว่าผมไปออกไปแวะรีวิวฟาร์มให้คนดูนะครับทุกคน มาเดี๋ยวกูดึงน้องมาดิเลยเอามาดิไอ้น้อง
ของจริงกำลังจะลง เจอกูแน่
<laughs> ตายเหี้ย ดู
เฮ้ย มันเจ็บจุงเบย
ไอ้ดึงเลยเหี้ยขึมเลย งงเลย ผมเห็นก็ติดด้วย
อะไรอ่ะ
คุยอะไรอะเฮ้ยผมเปิดเสียงน้องยังมันยังไม่ได้นะครับอู้แต่เอ็นไม่ดีไอ้เหี้ย ตกน้ำแตกไม่เป็นไรครับ
ไม่ดีนะ
ไม่ดีนะ มันมีไส้อีกวะ
อยู่ไหนอ่ะ
ไส้หมดแล้วอยู่ไหนอะเล่นฝีมือแล้วกันเดี๋ยวเล่นฝีมือเดี๋ยวหาว่าโกงนะครับเล่นฝีมือดีกว่าวะฝีมือแต่ฝีมือแต่เซ็ตโกงนะ มาดิมาดิมาดูโกงกันมาดิ ไอ้เหี้ย warp ผมลืมไปผมลืมไปผมกด warp แล้วมัน warp ไปเหี้ยผมลืมไป เชี่ยมันกด warp แล้วแบบว่ามัน warp หาคนเลยอะเอาไปโอ้โหเหี้ยหลอนเลยกูหลอนเลยเหี้ย ผมรอไอ้แล้วผมก็คิดว่าแบบ warp ปกติธรรมดาทั่วไปนะครับ แม่ง warp ถึงเนื้อถึงตัวเลยครับกูจะบ้ามา ไอ้น้องเจอกันไปหน่อยพี่แบบว่าขอแบบว่าขออนุญาตเล่นปกติกับเองหน่อยแล้วกันนะน้องมาไอ้น้องเจอหน่อย <laughs> ไม่ต้องมาขอของกูไอ้สัส อุ้ยทำไมเซ็ตพร้อมลุยเป็นสไนอ่ะ อ๋อ ขอโทษ ไม่ได้ใส่ก็มาดิไอ้น้องพี่เล่นฝีมือแต่คือแบบเฮ้ยผมกดเป็นมุมมองแล้วมัน warp อ่ะ จุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยโอ้โหเนี่ยผมเป็นมุมมองให้ทุกคนแม่งโอ้ยโอ้โหไม่ชินเลยเอาไปเอาไป ขอไปขออีฟก่อนไม่ต้องอีฟก่อนไอ้เหี้ยแม่ง warp อ่ะ ผมไม่ชินเลยว่ะมัน warp อ่ะแบบคือแบบมัน warp อ่ะเหี้ยผมอันนี้คือผมพยายามเล่นปกตินะครับแต่มัน warp นะครับทุกคน ที่ warp ไม่พักเลยนะครับอุ้ยโทรศัพท์ผมเข้าว่ะ แป๊บนึงนะครับขออนุญาตนะ เสียงโทรศัพท์ละ คนดูจะแบบคือโอ้ยูแพ้มีดงมีเดแพ้คือไม่ถ้าผมเล่นเดมจริงกูไม่แพ้หรอกกูอยากเล่นปกติอะน้องมันแต่คือแบบเห็นไหมล่ะว่าแบบ มันเล่นแล้วมัน warp เล่นแล้วมัน warp อะ warp ไม่พักด้วยนะครับ ไม่พักไม่ผ่อนไม่พักไม่ผ่อนนะครับ เฮ้ยนี่มันคงแบบสะใจชนะง่ายจังวะนะครับ
เมพเจ้าจุติเซิร์ฟ
เอาได้50เฉยเลยมาดิกูต่อให้ได้50อ่ะ
หัวร้อนโดนไก่ยิง
อุ้ยถือว่ายิงเข้าเยอะนะเพราะเมื่อกี้ผมเหมือนได้ยิงแค่แป๊บเดียวนะครับเหลือ 63% ถือว่าน้อยมากนะครับทุกคน เฮ้ยผมว่าวันนี้เล่น1-1คงยากเพราะว่าแบบ ผมเป็นคนชอบปิดมุมมองอะไรผมติดนิสัยเสีย <laughs> นิสัยเสียนั่นแหละแต่ก็โอเคถือว่าเรารู้สไลด์ที่แบบน้องมาอุตส่าห์ฟาร์มมาตั้งนานมันฟาร์มมาชั่วโมงนึงเลยนะเว้ยกว่าจะได้สไลด์กระบอกหนึ่งซึ่งได้กระบอกหนึ่งเนี่ย มันไม่ใช่ว่าได้ของดีนะ SVD <laughs> ของเกลือด้วยพูดตรงเลยโอ้ถือว่าใจเองแบบ
ของจริงกำลังจะลงมึงเจอกูแน่
ใจมันได้เนาะ เองมันขยันนะน้องเนาะแต่ก็ใส่กระบอกนะพี่ขอแล้วกันน้องโอเคป่ะพี่ขอนะ ไหนวะอยู่ไหนวะ ผมไม่เห็นมันอยู่ไหนเมื่อกี้ผมมัวแต่พูดอยู่ โอ้ว้าไปแล้วผมเป็นมองนี่ผมไม่ได้จะวาร์ปทุกคนผมเป็นมองนะครับ
แขนงอ
เอ้า บาขวาเหรอวะหลอนจัดเอาดีนะผมดีนะ ผมจะลองบอกกับตัวเองว่า ห้ามกดวาร์ปเดี๋ยวกูถอดปุ่ม ultimate ออกได้ป่าวะ อันนี้เมื่อกี้พี่ผมโทรมาผมกดวางสายนะครับ พี่สาวผมโทรมา โทษที ดีเสียงไม่ดัง ถือว่าเล่นปกติไปเพราะว่ายังไงก็ของมันก็แบบไม่มีอะไรเพราะว่าของแอดมินทั้งคู่ไงดีก็ดีแบบว่า support ทั้งคู่นะครับแต่คือ อย่างที่บอกไปครับสไลด์มันแตกก็พอดีแล้ว <laughs> ของฟาร์มเป็นชั่วโมงอ่ะไอ้เฮียกูบอกเลย
เขือลุย
อ่ะผมจะไม่เป็นมุมมองนะทุกคนอ่ะที่มันไม่ชินว่ะ มึงหยิดว่ะ
ตัวมาลีขี้ฟัน
แม่งไม่ชินเลยวะถ้ามันมามุมซ้ายผมก็ตายอ่ะถ้าอย่างเงี้ย ดูดให้หมดอ่ะนั่นแหละ แต่มันมี wall mag นี่หว่า wall mag นี่คือฟาร์มหาจากไหนวะ wall mag อ่ะ อ๋อ wall mag ได้จากกล่องนะครับผมคิดว่าได้จากกล่องนะกล่องไอ้กล่องฟาร์มาร์นะครับกล่องฟาร์มาร์คิดว่าได้ใช่นะเพราะผมฟาร์มยังไม่ drop เลยนะครับหมายถึงแม็ก wall mag ไม่มี drop โอเครู้แล้วว่าเอามาจากไหนรู้เรื่องนะครับ มาใหม่เป้ามาใหม่เป้ามาใหม่เป้า มาดีเดี๋ยวปิดท้ายผมก็เกมมันปิดท้ายแล้วทุกคนแบบว่า เฮ้ยอะไรอะโอเคผมเป็นบล็อกก่อน บังเกอร์หมดผมจะวางบังเกอร์นะครับ มาแล้วโทรศัพท์มาอีกแล้ว ผมต้องปิดเสียงทุกคนขออภัยครับฟรีผมทำไม่รู้ไม่ได้เวลาเลยเฮ้ยไปนะครับ โหเสียงยังดังเลยเหี้ย ปิดแม่งเลยเหี้ย เอ้าไอ้บ้าไปคน หัวเคียนกูปิดไปให้หมดอะจบไอ้ พี่ผมโทรมาอะไรตอนนี้วะเอ้ยโทร นะครับ มาเอาต่อดุย มาวางเดียวโอ้โหเมื่อกี้ผม เผลอกดวะเผลอกดปิดมุมมองแล้วนะครับผมไม่ได้จะวาร์ปนะ แต่คือแบบเมื่อกี้เผลอกดไปแล้วก็แบบวาร์ปแม่งเลยนะครับ เนี่ยแล้วคือเรื่องปกติที่ยากเลยเพราะว่า กูจะหมุนมุมมองยังไงเนี่ย เนี่ย
เซิร์ฟอย่างแหลกและแตก
โอ้เซ็งว่ะ ต้องมาใครเปลี่ยนมุมมองมึงคิดว่ามึงตึงมากมั้งไอสัตว์โอ้ลูกนี้แมวเดฟดีกว่าครับ ดูดิดูโอ้ผมปิดเฟซได้ผมดูไม่ได้เอาดู stream น้องมานะครับก็ยังไงเดี๋ยวผมแปะลิงก์กลุ่มไว้ใต้คลิปแล้วก็ขำๆแล้วทุกคนเพราะว่านั่นแหละที่บอกไป <laughs> เอาสไลด์มาพอละ แหมถือสไลด์ยิงแอครอกูแหม โอ้เซ็งว่ะ เซ็งว่ะ จริงๆถามว่าผมสู้คิดว่าผมแบบพาแบบว่าผมมั่นใจว่าผมชนะมาได้ 100% ไหมก็ไม่ 100% นะแต่คือผมว่าถ้าผมไม่มีไอ้วาร์ปเงี้ยผมว่าจะเล่นดีกว่านี้นะครับผมบอกเลยว่า
พระเจ้าจุติเซิร์ฟ
ที่ผมวาร์ปครับมาดิ เอ้าอะไรอะ
เก็บแค่นี้ก็กัด
เอ้าไอ้เหี้ย เอาเลยไม่มีผมว่าคิดว่ามันจะตั้งบังเกอร์ก่อนแล้วค่อยยิงมาถึงยิงเลยอ่ะ ไอ้เหี้ยนี่ โอ้โหไม่มีแบบคิดว่าจะแบบนับตั้งบังเกอร์ซะหน่อยไม่มีนะไอ้เหี้ยเอาเลย ไป แต่จริงๆถ้าเมื่อกี้ผมแบบว่าถ้าเห็นน้องมีไซส์สองกระบอกผมก็จะแบบว่าบอกว่าเอาแบ่งกระบอกหนึ่งหน่อยแล้วก็เล่นแต่คือมันไม่มีไงก็เลยรูดแม่งเลย ว่าถ้าไม่ทำก็นั่งลองสไลด์กันนั่นแหละไหม
พลพรรคเกรียน
มึงจะแอคเหี้ยอะไรเฮ้ย
ลงสนาม
ไอสัตว์กูนี่ได้ไอสัตว์เอฟกูไหม <laughs> ซูเปอร์ไทยเอฟไปสัตว์แค่เนี้ย สูญใจไม่เสร็จเลยเหี้ย
หน้าสะบัดไปเด้
มันเป็นชุดเดียวหายจริงๆเอาตรงนะคือบอกเลยว่าเดี๋ยวว่างูเล็กไปก่อนเลยก็จริงนะคือเอาตรงนะถ้าดู1-1แล้วบังเกอร์เงี้ยผมพูดตรงเลยอันนี้ผมไม่ได้อ้างนะพูดตรงอันนี้ยอมรับใช่ว่ายอมรับดีกว่าคือผมว่าผมแพ้ว่ะเพราะว่า โอกาสแพ้ได้เยอะเพราะว่าคือเห็นไหมถ้าเวลามันจะแตกอ่ะมันตั้งบังเกอร์รัวๆใช่ป่ะผมตั้งทีละสองอันแล้วคือมันเป็นแบบว่าแนวปืนแรงอ่ะปืนมันรัวแป๊บเดียวหายแป๊บเดียวหายบังเกอร์ก็ไม่ได้แข็งมากนะครับก็ นั่นแหละ โดนเมื่อกี้ไหมล่ะโอ้โหมันตั้งบังเกอร์รัวๆแต่เมื่อกี้คือแบบว่ามันห้าวไงมันได้ผมไปหลายคิวไงแบบผมวัดแม่งเลยละกันอะไรเงี้ยก็แตกไปซะงั้นแหละ
เซิร์ฟอย่างแหลกและแตก
ดูดิ เนี่ยอันนี้ผมเมื่อกี้ผมแค่แวบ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 นะครับก็ตายครับแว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 บนะครับ แรง โอ้บอกเลยว่าปืนแม่งรัวเป็นเส้นก๋วยเตี๋ยวเลย50นะครับ สำหรับผมว่าก็ ไม่รู้ดิเป็นแนวกอเล็กก็จริงถ้าถามว่า ถ้าผมจะเล่นให้ได้ผมว่าผมต้องอยู่กันหลายๆคนว่ะต้องอาศัยโนเนียโนเนียว่ะหนึ่งหนึ่งไม่ไหวว่ะเฮีย แม่งแล้วยิ่งมีกดทับหน้าจอแท็บอย่างงี้เอ้ยมีกดอัลติเมทปิดมุมมองอย่างนี้อีกไอ้ที่นี่แม่งเรียกร้องนะมันอ้อนตีนนะไอ้สัตว์
เหล่าเกลียนจู่โจม
ใส่แม่งไม่เสร็จเลยเฮีย ที่ต้องมานั่งผม
หัวร้อนโดนจริง
เวลาผมจะเปลี่ยนมุมมองผมต้องอยู่นิ่งๆอ่ะเห็นปะเมื่อกี้เห็นปะกูนั่งนิ่งเหมือนคนหัดเล่นเลยเพราะว่าถ้าผมกดตอนเดินมันจะวาร์ปนะผมต้องแบบว่านั่งอยู่นิ่งเพื่อจะกดนะครับ เอ้ยมันไม่เก็บของใช่ไหม เออถ้าไม่เก็บของมันต้องจัดวิ่งไปเก็บเลยละกันวิ่งไปเก็บของเลยละกัน มาผมได้อีกสักแป๊บนึงผมจะไปแล้วนะครับก็เดี๋ยวผมจะแบบว่าขอปิดท้ายไปลองยิงบอสที่ผมอยากรู้ว่า มันจะมีพวกทรงพวกเซตสี่หรือเปล่าถ้าปิดท้ายนะผมไปฟาร์มบอสสักแป๊บพักหน่อยนะทุกคนนะแต่คือก่อนไปกูเดี๋ยวกูเกณฑ์มึงแน่ไม่ต้องกลัว
ไอเสือลุย
มึงกูเกณฑ์แน่แค่แหละก่อนไป
พร้อมยังพร้อมเป้า
โอ้โหแอคไนสัตว์จะกูจะแอค
พร้อมเป้า
แอคที่แอคหนา
วัวมาเลียขี้ฟัน
แอคอะไรอะแอคอะไรอะไอสัตว์มันไส้นะครับมุมมองเดียววิ่งเข้าแม่งเลยแล้วกัน ที่บอกไปผมว่าตามมังเกอร์ผมก็ไม่ทันมันหรอกเพราะว่ามันแป๊บเดียวหายอะมังเกอร์อะ <laughs> มันไม่ได้มังเกอร์สี่เป็นทูมันนี่อะครับ แต่ถามว่าถ้าอย่างที่บอกไปครับ พูดตรงๆก็คือไม่ถ้าต่อให้กูไม่มีฟังก์ชันเนี่ย กูก็ไม่ได้มั่นใจกูจะชนะ 100% แต่ก็มั่นใจว่าอาจจะเล่นดีกว่านี้ใช้ว่าเล่นดีกว่านี้ดีกว่า <laughs> ไม่กล้าใช้ว่าจะชนะว่าผมดูจากทรงแล้วไม่มั่นใจครับตั้งแต่แบบว่าดูบังเกอร์แล้วมาดิมา
หน้าสะบัดไปเด้
ไหวเปล่าไหวเปล่า เฮ้ยแพ้ UN นี่มันต้องคิดเชื่อคิดแล้วนะแพ้ UN แบบปกติเนี่ย นี่ไม่ใช่ฟังก์ชัน def นะถ้าใช้ฟังก์ชัน def นี่กูบอกเลยไปนู่นอ่ะว้าไปชนกำแพงอ่ะมาเก็บคลังให้หมดนะครับเดี๋ยวของมันเกลื่อนกระดาษนี่ไงเริ่มเสียกูแล้วไงเริ่มเสียกูละเดี๋ยวผมถ้าผมตายสักรอบเดี๋ยวผมไปแล้วทุกคนไปยิงเฮ้ยผมไม่ไปกูเกลียดแม่งก่อนกูดึงแม่งไม่ฆ่าไอสัตว์แบบทรมานจิตใจแล้วผมก็ทำการแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ เอามุมมองไหนอยดิมุมมองนี้แหละ ต้องเรียกมุมมองมือวะถ้าแบบไม่ต้องเปลี่ยนบ่อยๆนะครับ มาละ อุ้ยเย้ยติด มันแป๊บเดียวหายจริง
ฝากลูกเมียข้าด้วย
3% เกือบตายได้ดูผมขอรอบนึงขอรอบนึงขอรอบนึงเดี๋ยวถ้ารอบนึงผมตายถือว่าเมื่อกี้ไม่ใช่เพราะว่าที่ผมขอรอบนึงเพราะรอบนี้มันเกือบตายผมพลาดไง <laughs> พลาดไปนิดนึงมันหลุดถั่วไปเม็ดนึงนะครับไม่งั้นมึงตาย 3% นะครับ เห็นมันใส่แม็กก็เลยวิ่งเข้าซ้านะครับ มาเดี๋ยวจบรอบนี้ผมก็จะ <laughs> จัดของแล้วก็เตรียมไปฟาร์บอสแล้วก็ล่องหนยิงแม่งเลยนะครับรอบเนี้ยล่องหนยิงแม่งเลยกูบอกแค่นั้นแหละ เจอกูแน่ล่องหนอะใส่ศูนย์ก่อนใส่ศูนย์ก่อน
เทโลก่อนเทโลก่อน
เคโลเคไป
เจอกูแน่
โอ้มองนี่กูก็ตายดิ โอ้ยโอ้โหวับไอ้เหี้ยเอ้ย
อะไรอ่ะ
โอ้โหอะไรอะมึงยังไม่รู้อีกเหรอไอ้สัตว์กูวับไงเหี้ย เอ้าหมาเหรอ
ได้เอ๋ตัวเอง
จะเอ๋เฮียเลยไม่ได้เก่งหรอกมึงอะไม่ได้เก่งหรอกฮะ <laughs> ถามว่าใครไม่ได้เก่งกูเนี่ย เฮ้ยแต่ตรงๆคือ มาดูผมฆ่าหลายรอบอยู่นะทุกคนเนาะจริงป่ะผมพูดถูกไหมไอ้เฮียแพ้คนมุมมองเดียวด้วยมึงอ่ะมึงแพ้คนมุมมองเดียวด้วยเว้ย ไม่รู้แต่คนดูบอกเอ้ยพี่ครับบางคนเขาก็เล่นมุมมองเดียวแต่ผมไม่ชินว่ะผมเป็นคนแบบชอบกดเปลี่ยนมุมมองบ่อยอ่ะไม่รู้เป็นโรคเฮียอะไรนะครับ มาเอ้าลืมเอาของมาแล้วก็ปิดท้ายทุกคนปิดท้ายดึงไปตบแล้วผมก็ไปฟาร์มบอสปิดท้ายผมอยากลองดูว่าอย่างที่บอกไปอะเพราะว่าปืนในไม้สีอ่ะมันแบบความถึกเกือบเท่าของเติมผมอยากรู้ว่าถ้าเป็นของเติมมันเนี้ยมันจะเท่าหรือเปล่านะผมอยากรู้ไงนะครับไป ลองหนกันไปละ
นายมี FVD เปล่า
นายคุยอะไรเนี่ยนายคุย SVD มึงอยู่เนี่ยแค่แหละ
เล่นตอนไหนนี่หว่า
SVD มึงอยู่เนี่ยแค่แหละ ความตายมันอยู่เนี่ยแล้ว
แล้วอยู่ไหนอ่ะ
ไม่มึงรู้จักว่าความตายมันอยู่นี่แล้วมึงไม่ต้องมา
ใครว่ามัน
มันรู้มึงต้องมาแกล้งนายมึงไม่ต้องมาแกล้ง
มาดิเอ้ยไม่เอาดิไม่ทำแบบนี้ดิเฮ้ย
มึงไม่ต้อง มาแกล้งโง่หรอกไอ้เหี้ยแค่แหละ แกล้งโง่ใช่ไหมชอบแกล้งโง่ใช่ไหมแกล้งโง่ใช่ไหมมึงนี่ตายตากูไปละนี่มันรู้ผมเป็นใครแหมมานงมานายแหมยิงกูจะเอ๋ตัวเองตายไปซะมึง <laughs> โอเคทุกคนเดี๋ยวผมขอไปปิดท้ายนะครับ แหม วันละคือถ้าวันถือว่าได้เตรียมตัวไว้ถึงรู้ไว้เผื่ออนาคตผมได้มาเกณฑ์ใครอีกกูจะได้รู้ว่าไอ้เหี้ย ต้องเอาให้สุดเพราะถ้ามาเล่นดึงปกติเนี่ยมันเล่นยากนะครับอย่างที่บอกไปอาจจะเป็นเพราะผมถนัดอันนี้แหละถนัดแบบว่าเล่นแบบว่า วับไปวับมานะครับกดไม่ใช่วับไป กด ultimate มันทำให้วับไปวับมานะครับ มา ปิดท้ายนะครับทุกคน ผมอยากจะลองฟาร์มบอสอีกสักขออีกสัก4ตัวผมอยากจะรู้จริงๆว่ามันจะมีเซ็ต stack เท่าไหร่หรือมันไม่มีวะ ถ้ามันไม่มีก็คือแสดงว่ามันก็มีแค่ปืนนะครับทุกคนที่แบบว่าความสามารถมันแบบว่าเขาเรียกว่าไงอะ เกือบเท่าของเติมแต่ความรัวนี่คือมันต่างกันนะความแรงต่างแค่ damage เดียวก็จริงแต่ความรัวต่างกันเยอะเลยนะ
พลพรรคเกรียนลงสนาม
ลองไป ที่เมืองแคมโพซิตี้เลยครับแต่เมืองนี้ ถ้าเป็นเซิร์ฟเถื่อนเมืองนี้ต้องมีบอสนะครับ ผีไม่โหลดที่มีไหมเมืองนี้ มีนะครับโอเค แสดงว่ามันก็มีบอสบนเซิร์ฟเถื่อนนะครับแต่ก็แบบไม่ได้มีแบบทุก map อะไรอย่างนั้นนะครับ เอ้ามาแล้วไงเซตสี่เฮียเอาวอลแม็กก็ drop อ๋อโอเคแสดงว่าวอลแม็กในนี้ก็มี drop นะครับ รู้เรื่องรู้อ้าวโหแล้วกูใช้ปืนที่อะไรยิงไงไอ้ไม้นี้ เซตสี่ถือเท่าไหร่เอ่ย32โอ้ยถือว่าน้อยมากนะครับแต่ผมมั่นใจว่ามันน่าจะมีเซตสี่ที่ถึกมากกว่านี้นะอันนี้ผมคิดว่านะน่าจะมีเซตสี่ที่ถึกยิ่งกว่านี้นะครับคิดว่านะ อ๋อคือจะแบบเหมือนถ้าอ่าฮะ ไอ้นี่อยากแตก กูจัดให้ ข้องใจข้องใจเห็นน้องข้องใจพี่ก็จัดให้ <laughs> อยากเปิด stream มันเดี๋ยวจะเสียงพี่ผมจะมากวนอีกนะครับ <laughs> น้องข้องใจน้องตามพี่มาโอ้ไอ้หนุ่ม เกิดแล้วมันเกิดเมืองใกล้กูด้วยนะครับเกิดเมืองใกล้ผมด้วยนะครับเดี๋ยวว่าไปหาอีกทุกคน เอาละมึงได้เวลาล้างแค้นอุตส่าห์ว่าจะแบบปล่อยไปนะ เองมาหาข้าเองก็ต้องโดนอะนะโอเคแต่เหมือนบอสผมจากที่ดูนะถ้าทำของเกลือๆนี่ก็จะเป็นกล่องมารัวๆเลยเว้ยแต่ถ้าเป็นของดีๆมานี่คือมันก็จะเป็นชุดๆเลยปะมีแบบว่าของแปลกๆที่ไม่ใช่กล่องมานะครับ มีวอลแม็กด้วย วอลแม็กก็ดีนะเอาไว้เล่นไว้ลงเล่นนะครับผมว่าดีผมว่าดี นี่คุยกับใครเนี่ย อ๋อคุยกับคนในคลิปนะบอกคนดูบอสมาละ เกลือล้วนเลยเฮียไม่มีสรุปคือเอาวอลแม็กโอเคสวย ขอของสีอย่างเดียวนะชุดเกราะพวกนี้มันก็ยังดีกว่าเกราะธรรมดานะแต่ผมมั่นใจว่าไอ้เกราะพวกเนี้ย มันถึกมากกว่าเกราะในเซตฟาร์มาหรือเปล่าเพราะว่าเกราะฟาร์มาโอ้โหเปิดเฟซไม่ได้อีก <laughs> เกราะในเซตฟาร์มาผมมันยังไม่ได้ลองเปิดใช้ดูเลยไงนะครับ มันเป็นเซตโคม่าใช่ไหมล่ะ เซต heavy อะนะครับ เฮ้ยเมื่อกี้เพชรปริง drop ผมลุ้นอยู่ผมไม่ได้มองเมื่อกี้คืออะไร หนึ่ง สอง สาม เฮ้ยดูสไลด์โอเคทุกคนผมว่าน่าจะจากไปในเพียงนี้เลยทุกคนก็ก่อนจะจากกันไปก็ คือแบบขอหน่อยวะ ขอหน่อยวะ ดึงมาฆ่าอีกทีนึงวะไอ้หนุ่ม เองตามสุดเลยเหรอไอ้หนุ่ม นี่แม่งของจริงว่ะแล้วแม่ง stream มาเป็นชั่วโมงอะไรทุกคนเดี๋ยวผมหาแบบว่าสวัสดีไม่ต้องตีไม่ต้องตีเพราะมึงต้องตายเพราะแล้วคือไม่ต้องตีเฮ้ยตรงนี้คือเมืองไหนวะ เฮ้ยทางนี้เฮ้ยมีใครเล่น WarZ แล้วใครขับมาทางนี้ไหมอ๋อเมืองฟาร์มไงแต่แบบไม่โหลดเมืองฟาร์มก็ว่าไม่เคยคุ้นเลยเมืองเฮียโลกหานี้เมืองฟาร์มนะครับแต่ไม่โหลดแบบไม่โหลด ว่าอยู่เมืองเฮียอะไรวะไม่ต้องกลัวเนาะ เอาหลุดเลยดิโอ ว่าตะเกียนปิดท้ายดึงมาหลุดนะครับโอเคก็สำหรับวันนี้นะครับผมขอจากไปแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับสำหรับ WarZ เซิร์ฟ NinetyZ นะครับทุกคนก็เซิร์ฟนี้เป็นแนวเกาะเหล็กนะครับทุกคนอย่างที่บอกไปก็นั่นแหละก็ได้อยู่แหละมันอยู่แต่ผมคิดว่านะถ้าใครมีไม่มี macro ผมเนี่ย1-1สู้ยากมากเพราะว่านั่นแหละมึงตั้งเงี้ยปึ๊บปึ๊บเปลี่ยนไปก็ตั้งที่อันนะอ่ะ เนี่ยตายนะครับตายต่อให้3ช่องก็3ช่องเถอะนะครับเจอบังเกอร์ macro แป๊บเดียวก็คือพอแล้วคือแต่ถ้าใครคมๆเนี่ยผมว่าได้นะวิ่งชาร์จเหมือนผมเลยใช่ไหมล่ะจบกันไปมาอีกทีนึงยังไม่ยอมจบอุ้ย <laughs> ดู reaction มันนะครับ มาดิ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  <laughs> กูไปละ มันลองคิดว่าดึงมาหนึ่งท่ามกลางบรรยากาศทะเลสาบบนเกาะอะไรอย่างงี้ กูบอกเลยกูว้าไปหาปิดตายนะโอเคไปแล้วทุกคนขอบคุณทุกคนที่ดูจบเลยครับยังไงก็ชอบอย่าลืมมาดูช่องน้องด้วยครับตอนนี้คือผมไม่ได้เปิดเฟซไว้ไงก็นั่นแหละชื่อช่องน้องมันก็ซิกแซกก็แหละแล้วก็ลิงก์กลุ่มก็ใต้คลิปนะครับทุกคนไปละขอบคุณครับ